สวัสดีครับเพื่อนๆคุณอยู่กับช่อง Ronall Rider นะครับแหมห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้ผมมีภารกิจนะครับ ผมมีภารกิจ ไว้เดี๋ยวจอดรถแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าภารกิจอะไรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถนิดนึงนะครับ
อ่าครับท่านผู้ชมก็ ขออนุญาตมาเฉลยนะครับ วันนี้เราก็มีภารกิจนะครับเป็นทริป biker เล็กๆนะครับ แต่จำนวนคนไม่เล็กนะห้าสิบกว่าท่านนะครับ ก็มีหลากหลายค่ายนะ แต่ว่าหลักๆก็จะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เอ่อเราจะไปกันที่เอ่อสะพาน ที่กาฬสินธุ์น่ะสะพานเทพสุดานะครับ ผมก็ยังไม่เคยไปนะ ตอนนี้เอ่อ ผู้ร่วมทริปก็ทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับ แดงน้อยของเรานะครับ น่าจะเกือบเกือบห้าสิบลำได้นะครับ ก็เดี๋ยวตอนที่เราออกจาก ที่นี่นะครับออโต้สะพานออโต้ฮับนะครับก็เดี๋ยวจะถ่ายให้อีกทีนึงเนาะ ครับวันนี้หวังว่าสนุกแน่ครับ
ไปแล้วครับจะออกเดินทาง ตอนนี้มี Ducati มาประมาณห้าคันนะ Monster เก้าสามเจ็ด สองคันนะผมกับน้องป๊อปนะครับ กำลังจะออก มีพานิกาเล่นะครับรอรอ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บายพาสขอนแก่นอยู่เนาะ เดี๋ยวอ้อมบายพาสแล้วออกทางยางตลาดนะ ลมแรงเหมือนกันนะครับวันนี้ เรามาดูตูดน้องป๊อปเก้าสามเจ็ดอีกคันหนึ่งนะครับ มาถึงแล้วสะพานเทพสุดาครับ โอ้โห ว้าว นี่ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับเนี่ย ใครจะ จอดถ่ายรูปหรือเปล่า เป็นไงครับเพื่อนๆ ทริปนี้ระยะทางประมาณร้อยโลนะครับไปกลับก็สองร้อยกว่านิดๆ เดี๋ยวผมปีนขึ้นไป เก็บภาพให้แล้วกันนะครับ โอ้โห จะล่วงไหมเนี่ย ว้าว ตอนนี้เราอยู่สะพานเทพสุดานะครับ เดี๋ยวพ่อเดินดูบรรยากาศจากกล้องหมวกเลยนะ นะครับ รถแต่ละคัน อ้าวเจ้าปีศาจแดงของเรานะครับพามาถึงนี้ได้สบายๆ อ่าน้องป๊อปน้องป๊อปสวัสดีครับ สวัสดีครับผม นี่ผมเคยมาเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะ เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ ก็ไม่มีอุบัติเหตุนะครับเดินทางปลอดภัยกันดีส่วนใหญ่ ครับ อ้าวเดี๋ยวเจอกันต่อนะครับเดี๋ยวไปที่ จุด พักกินข้าว
มาถึงแพปลานะครับ มาทานอาหารที่สะพานเทพสุดากันนะครับ ก็ เราจอดรถกันที่นี่นะครับ ไปดูกันนะครับ คล้ายๆบางแสนสองที่ขอนแก่นนะ ที่เป็นสะพานเทพสุดานะครับ เดี๋ยวขอตัว ทานข้าวก่อนนะครับผม ระหว่างที่กินกันอยู่นะครับก็ บรรยากาศ สะพานเทพสุดา ผมว่าคล้ายๆกับบางแสนสองนะมีแพอาหาร ผมว่าผู้คนไม่แออัดมาก ลมดีมากเลย ขอบอก นะครับ เย็นสบาย ตรงนี้เป็นเหมือนอนุสาวรีย์ของเจ้าพระยาเชียงโสมนะครับที่ เขา ก่อสร้างที่บริเวณ สะพานเทพสุดานะครับ ผมพาเดินดู รอบนะ หน่อย มีสะพานเทพสุดาอีกฝั่งหนึ่งนะ ครับ นี่แพรูปไดโนเสาร์นะ มีสกูตเตอร์ให้เล่นด้วย ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมกันมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็คงจะ จบกันประมาณนี้นะครับผมให้ดูบรรยากาศ แพปลาไปนะครับ ขอปิดคลิปล่วงหน้าไว้เลยนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศแพปลาไป ขอบคุณนะครับ